สำหรับใครที่เริ่มจะมีปัญหาการเงินนะต้องการเงินหรือว่าหมุนเงินไม่ทันการ คุณไม่ได้มีบัตรเครดิต หรือว่าไม่มีความสามารถในการขอสินเชื่อได้ คงจะต้องร้องว่า iPhone จ๋าช่วยฉันที แล้วคนที่ไม่มี iPhone ล่ะ จริงๆก็ช่วยได้นะ แต่ก็ไม่ใช่กับที่นี่ มี iPhone มี iPad คุณก็เลือกใช้บริการนี้นะ iPhone แลกเงินในร้านของ ยูเฟน หลายคนก็คงจะรู้จักร้านนี้บ้างแล้ว เขาเป็นแอปพลิเคชันซึ่งเปิดสำหรับทุกอาชีพด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียว มี สาม บริการหลักๆนะ บริการที่หนึ่งคือผ่อน iPhone iPad อนุมัติ หนึ่ง วันได้เครื่องศูนย์แท้ บริการที่สอง ออมดาว ก็จะเป็นการออมเงินดาวเพื่อผ่อน iPhone iPad ออมได้ต่ำๆหนึ่งร้อยบาท ออมครบยอดดาวเมื่อไหร่ก็รับเครื่องไปเลย เอาไปใช้ไปผ่อนไปนั่นเอง และบริการที่สาม iPhone แลกเงิน ก็จะเป็นนางเอกที่เราจะพูดถึงในวันนี้ ซึ่งไม่ใช่การจำนำ หนึ่งวันเนี่ยคุณได้เงิน แล้วก็ได้เครื่องกลับไปใช้งานได้ตามเดิม ซึ่งข้อดีก็คือว่าคุณก็ได้เงินไปใช้ เพียงแต่ว่า iCloud ของคุณเนี่ยมันจะติดของทางร้านกับเครื่องของคุณไปด้วย ซึ่งคุณก็ยังสามารถดาวน์โหลดแอป อัปเดตแอป หรือว่าใช้งานแอปอื่นๆได้ตามปกติเลย คุณจะได้ยอดเงินเท่าไหร่เนี่ย อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับรุ่นโทรศัพท์ของคุณ และที่ยูเฟเนี่ยรับได้นะตั้งแต่ iPhone รุ่น สิบเอ็ด ขึ้นไป ส่วน iPad เนี่ยไม่แน่ใจอาจจะต้องสอบถามกับทางร้านซะก่อน การขอรับบริการก็ทำได้ง่าย เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่า ยูเฟน ก็จะเจอเป็นเว็บไซต์ทางการของร้าน จากนั้นก็ไปเลือกเลยนะ กดที่ iPhone แลกเงิน เข้าไปกรอกข้อมูล ใส่ statement หรือไม่ก็สลิปเงินเดือน แล้วก็รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมา ถ้าเกิดว่าไม่อยากรอนานเนี่ย แนะนำให้แอดไลน์เข้าไปหายูเฟนนะ ไปขอลงทะเบียน iPhone แลกเงิน ซึ่งในไลน์เนี่ยเขาก็จะนัดวันเวลานะให้คุณได้เข้าไปที่สาขาเพื่อทำสัญญา และในขั้นตอนการทำสัญญาเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึง เพราะว่าเขาจะมีการเช็คแบตเนี่ยซึ่งต้องมีมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องคุณเป็นศูนย์ไทยหรือไม่ จริงๆแนะนำก่อนเลยนะ ก่อนที่คุณจะไปเนี่ยก็ควรจะสำรองข้อมูลไว้ก่อนด้วย คุณควรถ่ายหน้าบุ๊กแบงค์ไปด้วย หรือไม่ก็เปิดไฟล์ภาพในโทรศัพท์ยื่นให้ก็ได้ จากนั้นเนี่ยให้คุณรอร้านเขาติดตั้ง iCloud ให้เสร็จ เซ็นเอกสารให้เรียบร้อยแล้วก็รอร้านเนี่ยเขาโอนเงินเข้าบัญชี ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้น ส่วนใครที่เพิ่งจะซื้อ iPhone iPad มาใหม่ ใช้ได้ไม่นานเองเนี่ย แล้วแบตคุณก็ยังเต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้คุณถ่ายรูปหรือว่าเอาใบเสร็จที่คุณซื้อสิ่งนั้นเนี่ยติดตัวไปด้วย ใบเสร็จที่จะต้องมีชื่อผู้ซื้อ ซึ่งเป็นชื่อของคุณนะ ที่คุณต้องการจะแลกเงินกับเขา ถามว่าวงเงินเนี่ยมันได้เต็มเลยนะ ไม่มีหักสักบาทเดียว เพียงแต่ดอกเนี่ยอาจจะแรงไปบ้าง บางคนนะได้เงินมาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเนี่ย ต้องผ่อนคืนรวมทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พัน บาท เป็นดอกเบี้ยฉ่ำๆเลยที่ หนึ่งหมื่น บาท ส่วน iCloud เนี่ยที่ติดทางร้านมา ก็จะปลดล็อกให้ทันทีเมื่อคุณจ่ายครบทุกอย่างก็จะจบ แนะนำจากใจเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้บริการนี้เนี่ย คุณต้องจำเป็นที่จะใช้เงินจริงๆ แล้วก็จนหนทางแล้วมากๆ เพราะเห็นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยถึงกับลมจับเลยทีเดียว ลักษณะมันจะคล้ายกับการจำนำ iCloud นั่นแหละ แต่คุณก็วางใจเชื่อถือได้ เพราะว่าเขาถูกกฎหมายด้วย